Morning Podcast by Coach Jibb สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับสู่ Morning Podcast เริ่มวันใหม่อย่างมีพลังครับกับผมโค้ชจิ๊บในทุกๆเช้าครับ วันนี้ครับเราจะมาแบ่งปันเรื่องดีๆเหมือนเดิมทุกเช้าครับขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับที่ติดตามกันในทุกๆวัน แล้วก็เปิดฟังกันซึ่งตอนนี้นะครับมี ผู้คนนะครับซึ่งเป็นแฟนคลับเป็นนักเรียนผมเนี่ยก็ติดต่อมาแล้วก็บอกว่าฟังทุกเช้าเลยบางท่านนี่ก็ฟังทั้งวันเลยซึ่งผมรู้สึก ตื้นตันใจแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นกำลังใจที่ทำให้ผมต้องทำต่อนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ ฟังแล้วรู้สึกว่าได้อะไรจาก Morning Podcast หรือ Good Night Podcast ของผมก็อย่าลืมนะครับ แอด Line นะครับ Line @coachjibb นะครับแล้วก็มาติชมนะครับมานำเสนอมุมมองหรือว่ามาให้กำลังใจ หรือ สามารถสอบถามนะครับปัญหาที่มันค้างคาใจคุณไม่สามารถเอาออกจากอกคุณได้ผมก็สามารถจะปลดล็อกให้นะครับผมมีทีมงาน3ท่านที่สามารถช่วยทุกท่านในมุมนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็อย่าลืมแอดกันมาอ๋อลืมบอกไปครับฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ วันนี้เรามาเริ่มวันใหม่กันเหมือนทุกๆวันแต่ว่า มุมมองและเรื่องราวที่เราจะนำไปใช้มันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่ง ในทุกๆวันสิ่งที่ผมเตรียมมาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผมเองก็ทำกับตัวเอง ผมได้มุมมองเหล่านี้มาจากการที่ผมให้คำปรึกษากับสุภาพสตรีในทุกๆวันสุภาพบุรุษก็มีบ้างนะฮะแต่ไม่เยอะ ซึ่งสิ่งที่เราเอามาแชร์ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เอาไปใช้ได้เลยใช้ได้จริงและหากใครก็ตามที่ใช้อย่างต่อเนื่องกัน มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ วันนี้ครับสิ่งหนึ่งที่ผม อยากจะ เอามาแชร์ก็คือ สิ่งนี้คือวิธีครับ ที่ทุกคนจะได้ ในสิ่งที่ทุกคนปรารถนา ในชีวิตนี้ ทุกสิ่งที่คุณปรารถนา ขอให้คุณมีเป้าหมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น ความรักที่อบอุ่นความรักที่มันได้ดังใจ คนรักที่รักคุณจนไม่สามารถทิ้งคุณไปไหนได้คนรักที่พร้อมที่จะอยู่เคียงคู่คุณไปจนวันแก่เฒ่านะครับ บางคนก็อาจจะต้องการ ความมั่งคั่ง รถหลายๆคัน บ้านใหญ่ๆนะครับ รายได้เยอะๆ มีอิสระในการใช้ชีวิต มีอิสระในการใช้เงิน บางคนก็อยากได้นะครับ ในการที่ จัดการทรวดทรงรูปร่างของตัวเองให้งดงาม เป็นไปดังที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามครับ ผมบอกทุกคนได้เลย ว่ามันมีวิธีคิดง่ายๆ อยู่ข้อเดียวเอง ถ้าเกิดคุณตอบคำถามนี้ได้ แล้วเมื่อคุณตอบเสร็จ คุณนำไปพัฒนาในจุดที่คุณจะต้องจัดการ คุณจะได้ทุกอย่าง คำถามมีอยู่ว่า เป้าหมายที่คุณตั้งไว้นั้น นิสัยของคุณเป็นคนที่สามารถจะได้เป้าหมายนั้นหรือเปล่า อีกครั้งนะครับ เป้าหมายที่คุณมีอยู่นั้น นิสัยของคุณ สามารถมีสิ่งที่คุณต้องการนั้นได้หรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าคุณต้องการมีความรักที่สมบูรณ์ อบอุ่น สวยงาม มีความรักที่รู้สึกว่า ชีวิตเนี่ยเราได้เติมเต็ม ได้มีคู่ชีวิตอยู่เคียงข้าง ได้มีคนที่ให้ความอบอุ่นกับเรา และมีคนที่เรารู้สึกเราสามารถรักเขาได้จนหมดใจ ถ้าเราต้องการเช่นนั้น นิสัยของเราในวันนี้เนี่ย เป็นคนที่สามารถมีความรักแบบนั้นได้หรือเปล่า เอาละครับ คราวนี้ไม่ว่าคำตอบจะได้หรือไม่ได้ มันสามารถบ่งบอกได้ว่า ถ้าคำตอบบอกว่าได้ แปลว่าคุณได้สิ่งนั้นแล้ว แต่ถ้าสมมุติคำตอบคุณบอกว่าได้ แต่สิ่งนั้นยังไม่ได้ มันอาจจะเป็น เป้าหมายเป็น mission ที่เราจะต้องไปค้นหาให้เจอว่า มันยังมีนิสัยอะไรอยู่นอ ที่เรามองไม่เห็นตัวเอง ที่เราจะต้องเอามันออกหรือแก้มันให้ดีขึ้น เพื่อให้เรามีความรักอย่างที่เราต้องการ เพราะผมบอกคุณได้เลยนะครับว่า ทุกอย่างที่มนุษย์เราต้องการ เราสามารถได้หมด เพียงแค่เราจะต้องมีนิสัย ที่คู่ควรกับสิ่งนั้น นิสัยอะไรบางอย่างของเรา ที่ทำให้เราสามารถมีสิ่งนั้นได้ habits หรือนิสัยนั้นเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้เราเดินทางไปในทิศทางต่างๆของชีวิตได้ และได้ในสิ่งที่เราต้องการเสมอ เรา ดูนะครับ หลายคนที่มีชีวิตที่มั่งคั่ง มีชีวิตที่มีอิสระทางการเงิน มีเงินที่เยอะแยะมากมาย แล้วก็ไม่หมดเสียที ถ้าคุณไปดูนิสัยของคนประเภทนี้ดีๆนะครับ คนเหล่านี้เขาจะเป็นคนที่ไม่หยุดทำงานในแบบที่เขาทำครับ ไม่ว่าเขาจะทำงานสำเร็จไม่สำเร็จ ประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว ชนะหรือแพ้ คุณไม่เคยเห็นเขาหยุดครับ เขาอาจจะมีพัก นะมี ขอแบบ เก็บแรงเพิ่มพลังแป๊บหนึ่ง แล้วเขาก็จะลุกเดินขึ้นต่อ นี่คือนิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มั่งคั่ง บางคนอาจจะเถียงว่าโอ้ไม่จริงหรอกโค้ชบางคนนะเขาเล่นหุ้นนิดเดียวเขาไปลงทุนนิดเดียวเขาได้กำไรมาเยอะ แต่คุณลองดูชีวิตของคนคนนี้สิ เขาอาจจะไม่ได้ออกแรงไปวิ่งมาราธอนหรือว่าไป ต้องทำงานเหมือนกับทุกคนจริงครับ แต่ในความคิดของเขา หรือในแรงกดดันที่เขามีในแต่ละวันกับตัวเขาที่นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับ เพราะฉะนั้นทุกคนนะครับจะต้องมีนิสัยที่มันสามารถส่งผลไปถึงจุดที่เราต้องการได้เสมอ คราวนี้เรากลับมามองครับว่า นิสัย เราหรือนิสัยใดที่เหมาะ กับการที่จะ มีความรักที่อบอุ่นครับ ผมบอกใบ้ง่ายๆเลยนะ เวลาเรานึกภาพความรักที่อบอุ่นเนี่ย เราใช้วิธีคิด วิธี visualization นั่นก็คือการที่เราหลับตา แล้วก็มองดูสิว่า ความรักที่อบอุ่นในมุมของเราที่เราเข้าใจเนี่ย มันจะต้องมีภาพอย่างไร อาจจะเป็นภาพของผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งที่อยู่ในบ้านหลังหนึ่ง ที่ผู้หญิงผู้ชายคู่นี้เขาช่วยทำกับข้าว นะครับช่วยกันถูบ้าน ช่วยกัน จัดการงานบ้านอะไรต่างๆบางท่านก็จินตนาการเป็นว่าช่วยกันเลี้ยงลูกนะครับ ลูกหลับแล้วคนสองคนนี้เขาก็มานั่งดู Netflix ด้วยกันนะครับ ภรรยาก็อาจจะป้อนผลไม้ให้กับคุณสามีคุณสามีก็ยกมือขอบคุณครับแล้วก็อ้าปากแล้วก็เคี้ยว เสร็จคุณสามีก็เลยขอหอมแก้มหนึ่งทีหอมแก้มหนึ่งทีเสร็จคุณภรรยาก็เอาจานผลไม้ไปวางข้างๆแล้วก็เข้าไปกอดคุณสามีคุณสามีเห็นว่าภรรยามากอดก็เลยจั๊กจี้และสองคนก็หัวเราะกันอย่างมีความสุข สมมตินี่คือภาพของความอบอุ่นครับ นี่คือภาพของความรัก ที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องการ ถ้าภาพมันเป็นอย่างนี้จริงๆคุณเป็นผู้หญิงคนนั้น คุณเป็นผู้ชายคนนั้น คุณมีนิสัยเหมือนผู้หญิงหรือผู้ชายคนนั้นในภาพหรือเปล่า ถ้าคุณรู้สึกว่า น่าคิด เพราะจริงๆเราอาจจะเป็นคนที่ใช้อารมณ์เยอะ หรือผู้ชายอาจจะบอก จริงๆแล้ว ผู้ชายบางคนอาจจะไม่เคยแบบนั่งลองดูหน้าแฟนตัวเอง แล้วคุยกันอย่าง อบอุ่นหรือเบิกบานเลยเพราะในแต่ละวันก็มัวแต่คิดครับเรื่องงานเรื่องเงินเต็มไปหมด มันก็อาจจะถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องสร้างภาพให้มันเกิดขึ้นในมโนภาพของเรา แล้วลองเลียนแบบ สิ่งที่เราเห็นในมโนภาพ เลียนแบบความรู้สึก เลียนแบบตัวตน เลียนแบบ character เลียนแบบความคิด เลียนแบบพลังงานของบุคคลที่เราอยากจะเป็น ในขณะที่เราเห็นภาพ ซึ่ง มันไม่ยากครับ เพราะสิ่งที่เรากำลังพูดอยู่นั้นมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการ เมื่อเราต้องการก็แปลว่า เรามีแรงขับเคลื่อนที่จะพยายามเข้าใจและเอามันมาให้ได้ในชีวิต คราวนี้ถ้าเรามีแรงแบบนั้น การแก้ไขตัวเองหรือพัฒนาตัวเองในแต่ละวันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยาก แต่เป็นเรื่องที่อยากจะบอกกับทุกคนว่า อย่าหยุดครับ อย่าหยุดพัฒนาอย่าหยุดเปลี่ยนนิสัยครับอย่าหยุดอัปเกรด iOS ของคุณให้มันเป็นเวอร์ชันที่สูงขึ้นสูงขึ้นแล้วก็สูงขึ้น เมื่อมันสูงขึ้นแล้วคุณจะรู้สึกทันทีว่าโลกที่เรากำลังอาศัยอยู่ณปัจจุบันนี้ มันเปลี่ยนไปในทางที่ดีหมดเลยครับ เพราะว่าอะไรเพราะเมื่อเราสามารถมองชีวิตมองโลกใบนี้ด้วยสายตาคู่ใหม่จากการอัปเกรดแล้วเนี่ย มันจะไม่มีทางเหมือนเดิม เพราะมันจะมีแต่สิ่งที่เราต้องการจะได้ และเราจะหาวิธีที่จะได้มันมาให้ได้ และหนึ่งวิธีที่มันเป็นวิธีที่มีพลังที่สุด ที่ผมนำมาพูดในวันนี้ครับ นั่นก็คือวิธีพัฒนาและอัปเกรดนิสัยของเรา จนเราได้ในสิ่งที่เรา ต้องการ ทุกคนจะได้ในทุกสิ่งที่ทุกคนต้องการเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์สุดๆครับ เพียงแค่เราจะต้องหาจุดที่เราจะต้องเอาบางอย่างออกจากตัวเรา เอาบางอย่างเข้ามาในตัวเรา เพื่อสิ่งที่เราต้องการมันจะเกิดขึ้น และเมื่อมันเกิดขึ้นครับ เราก็จะไปหาสิ่งที่เราต้องการอันต่อไป จนไม่หยุดไม่ยั้งครับ ถามว่าทำไม เราต้องการการเจริญเติบโตในทุกๆวัน วันหนึ่งสิ่งที่เราต้องการอาจจะไม่ใช่เรื่องของวัตถุแล้วครับ มันอาจจะเป็นเรื่องของการเจริญทางจิตใจ การเข้าใจเข้าถึงความสงบร่มรื่นของจิตใจซึ่งเดี๋ยวเมื่อถึงวันนั้นเราก็จะมาหาทางไปในจุดนั้นให้ได้ แต่บางคนอาจจะฟังพอดแคสต์นี้อยู่แล้วบอกว่าโอ้เราถึงจุดนั้นแล้ว เมื่อเราถึงจุดที่เราต้องการความสงบ คำถามสุดท้ายครับ นิสัยของเรา เหมาะสมกับการเป็นคนที่จะมีความสงบในจิตใจได้หรือยัง เอาสิ่งนี้ไปถามตัวเองนะครับ หวังว่าพอดแคสต์นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน และสามารถทำให้ทุกท่านได้ในสิ่งที่ทุกท่านต้องการ ขอให้วันนี้เป็นวันที่มีพลังครับ Good morning ครับ